สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปัน เราจะเริ่มกันที่โซ่นะคะ ต่อมานะคะเราจะขึ้นแถวใหม่โซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอนะคะ นับจากจุดที่โซ่สามนี่นะ ไปหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกลงช่องที่หก ลงช่องที่หกนะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอลงช่องเดิม โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอลงช่องเดิม คราวนี้โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิม โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอลงช่องเดิม อีกหนึ่งครั้ง ต่อมาค่ะ โซ่สามหนึ่งสองสามนับเหมือนเดิม เราก็จะนับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลงช่องที่หก โซ่สามหนึ่งสองสามพอหนึ่งคอนับไป หนึ่งสองสามสี่ห้าลงช่องที่หก โซ่หนึ่งลงช่องเดิม โซ่หนึ่ง ลงช่องเดิม โซ่สองพอหนึ่งคอลงช่องเดิม โซ่หนึ่ง ลงช่องเดิม โซ่หนึ่งลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม นับเป็นหกช่องเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ ห้าลงช่องที่หก โซ่สาม พอหนึ่งคอนับเหมือนเดิมหนึ่งสอง สามสี่ห้าลงช่องที่หก ลักษณะงานจะได้แบบนี้นะคะ ลงมานะ เรามาดูลักษณะงานนะคะลักษณะงานเราจะได้แบบนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่โดยโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงนี่ โซ่สอง พอหนึ่งคอมาลงตรงช่องนี้ หนึ่งครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง สองครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง สามครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง สี่ครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง ห้าครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง หกครั้งนะคะแล้วก็โซ่สอง พอหนึ่งคอลงนี้ พอหนึ่งคอลงนี้อีก โซ่สอง พอหนึ่งคอย้ายมาลงตรงนี้ โซ่หนึ่ง เราจะพอหนึ่งคอทั้งหมดหกครั้งตามด้วยแต่ละครั้งนี้ลงตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะ โซ่สอง พอหนึ่งคอลงนี้ แล้วก็พอหนึ่งคอย้ายมาลงนี้ โซ่สอง พอหนึ่งคอลงตรงนี้ หนึ่งครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง สองครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง สามครั้งตามด้วยโซ่หนึ่ง สี่ ห้า หก เมื่อหกแล้วก็โซ่สอง พอหนึ่งคอลงนี้เลย อ่าลักษณะงานของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะโซ่หนึ่งหันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงตรงช่วงนี้ ดึงออกสองค้างไว้ อีกครั้งหนึ่งทำเหมือนเดิม ดึงออกสองค้างไว้ อีกครั้งหนึ่งทำเหมือนเดิม ดึงออกสองนะคะ เมื่อเราครบสามครั้งแล้วให้เรา ดึงออกหมดเลย ล็อกมันไว้ที่โซ่หนึ่งก่อน โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอลงช่องเหมือนเดิมช่องถัดมา ดึงออกสองค้างไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ล็อกมันไว้ที่โซ่หนึ่ง โซ่สองทำเหมือนเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับ เอาใหม่เอาใหม่ นับหนึ่ง สอง สาม โซ่สอง ต่อมา หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง พอหนึ่งคอลงนี้ หนึ่ง สอง สาม ลักษณะงานจะได้แบบนี้ เมื่อเราทำครบทุกช่องมันก็จะได้ห้าดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อครบห้าแล้วก็ทอคอลงนี่เลย นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอต่อมาช่องต่อมานี่ ทำเหมือนเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ล็อกไว้ด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็โซ่สอง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม เมื่อครบห้าได้ห้าดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ลงนี้ อันนี้คือลักษณะดอก เรามาดูลักษณะของการจบแถวนะคะ เมื่อเราได้ห้าแล้วเราก็ลงนี่ อ่า ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวนี้ ต่อมานะคะ เราจะขึ้นด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หันหลังกลับ ลงนี่ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้เราโซ่สามแล้วตรงนี้เราข้ามนะคะ เรามาลงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม อันนี้เราข้ามนะ มาลงนี่เลย ต่อมานะคะเราจะจบแถวด้วยโซ่หนึ่งพอหนึ่งคอลงตรงนี้ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้จะเป็นโซ่อันนี้แถวโซ่นะคะ ต่อมานะคะโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงตรงนี้ เรานับโซ่ห้านี้ด้วยก็จะเป็นสี่ นะคะโซ่สามหนึ่งสองสาม ลงตรงกลางนี้ โซ่สาม ดูนะช่องนี้ไม่ลงนะลงตรงกลางนี้ โซ่สามพอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสามโซ่สอง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่สามหนึ่งสองสาม ลงตรงกลางนี้ โซ่สามหนึ่งสองสาม ข้ามมาลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสามโซ่สอง หนึ่ง สอง สามโซ่สาม ลงตรงกลางนี้ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ โซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ เราก็จะจบแถวแบบนี้ ต่อมานะคะโซ่ห้า หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่งนะคะแล้วก็โซ่โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง เราก็จะได้แบบนี้ นับโซ่ห้าได้ด้วยก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอลงนี้ พอหนึ่งคอย้ายมาลงนี้ โซ่สอง พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง โซ่หนึ่ง ลงช่องเดิม สอง สาม อย่าลืมโซ่หนึ่งขั้นนะ สี่ ห้า หก โซ่สอง พอหนึ่งคอ ลงตรงนี้ แล้วก็พอหนึ่งคอข้ามมาลงนี้ โซ่สอง พอหนึ่งคอลงนี้ จะเห็นว่า จะสังเกตว่ามันจะเริ่มย้อนละ อันนี้มันจะเริ่มย้อนแล้วนะคะ เราจะจบลงด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอ ลงตรงนี้เลย โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง เราจะทำทั้งหมดสี่ครั้ง นะคะ เพราะมันจะต้องเหมือนกันกับด้านนี้ ด้านนี้สี่ขา ด้านนี้ก็ต้องสี่ขานะคะ อันนี้คือวิธีจบแถว สำหรับแถวนี้ ต่อมานะคะ เราโซ่สาม หันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงนี้ ทำดอกมันค้างไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่สอง ลงช่องถัดมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่สอง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อันนี้เรา ครบสามดอกแล้วนะคะเราก็ลงตรงนี้ พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา ทำดอกมันเหมือนเดิม นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่สอง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม โซ่สอง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อ่ะอันนี้เราก็ต้องครบห้าใช่ไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ลงนี้ เราจะเห็นว่ามันเป็นการวนดอกละ เรามาดูการจบแถวนะคะ เราก็ทำดอกมันพอหนึ่งคอลงมานี้ ลักษณะของการจบแถวมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นได้สามดอกเหมือนข้างนี้ อ่า เราจะมาดูลักษณะของงาน ลักษณะของงานมันก็เป็นการเริ่มวนแล้ว พอมันเป็นแถวดอกตัวนี้แล้ว ต่อไปก็จะต้องเป็นแถวโซ่ใช่ไหมคะ เราก็จะทำแถวโซ่ พอแถวโซ่นะคะ เราก็จะทำแถวนี้ มันก็คือการเริ่มวนละ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับลายนี้ จะวนแถวโซ่นะคะ อันนี้ดอกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็วนไปเรื่อยๆ เป็นแถวโซ่แถวนี้แถวดอกนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย ถ้าใครสงสัยก็กลับไปดูวิดีโอที่มันวนเริ่มแถวโซ่นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ